อนุสนธิต่อเนื่อง ในเรื่องของ โทษแห่งราคะก็คือกฎของกรรมด้วย มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ได้เดินทาง โดยเรือสำเภา คือสมัยก่อน การเดินทางเนี่ยส่วนมากจะเป็นทางน้ำ ต้องเดินทางไกลขึ้นเรือสำเภาไปหลายคนไปกันเยอะ มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง นั่งเรือไปด้วยเพื่อจะไปอีกฟากหนึ่งของทะเล สมัยก่อนเรือสำเภาจะใช้ใบกางขึ้นแล้วก็มีลมตามแรงลมใช่ไหมไม่มีเครื่องยนต์ ดูทิศทางลม ในขณะที่ภิกษุกลุ่มนั้นกับ คนทั้งหลายเนี่ยขึ้นเรือไปเนี่ยแล่นไปกลางทะเล ไปถึงจุดจุดหนึ่ง แปลกมากเลยไปตรงจุดที่ไม่มีลม นิ่งเลย นิ่งมากๆไม่มีลมพัดซ้ายพัดขวาไม่มีหน้าหลังไม่มีนิ่งมากเลย ตายแล้วทีนี้ เรือไปไม่ได้ เราจะไปถึงฝั่งได้ยังไง ธรรมดา ของคนเรือกัปตันเรือย่อมทราบ ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้ ถ้าในเคสนี้ มีกาลกินีเกิดขึ้น อย่างแน่นอน เพราะธรรมชาติลมมันต้องไหลเวียนต้องพัดใช่ไหมกลางทะเลใช่ไหม ดังนั้นเอาแล้วใครล่ะก็เลยต้องหาวิธีที่จะหา กาลกินีในเรือนั้น เพื่อจะเอาลงจากเรือเพื่อให้เรือแล่นไปได้ไม่งั้นคนทั้งหลายต้องตายหมดรวมถึงพระคุณเจ้าด้วย <laughs> ในกลุ่มนั้น ก็เลยต้องเสี่ยงทาย จำนวนคนมีเท่าไหร่แล้วก็เขียนไว้อันเดียวว่ากาลกินี แล้วก็มาทำเป็นฉลาก จับกันทุกคน ทุกคนก็ยินยอมพร้อมใจ พระคุณเจ้าด้วยนะ <laughs> พระคุณเจ้าก็ไม่พลาดนะจับฉลากเหมือนกันจับฉลากครั้งแรก ถูกใครรู้ไหม ไปถูกสาวของกัปตันเรือ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง เอาไหมเป็นไปไม่ได้นะ คนขับเรือไง <laughs> นายกัปตันก็ตกใจเหมือนกันนะ ครั้งที่สองก็ได้คนเดิมอีก เอ๊ะแปลก ก็ยังไม่ชัวร์อีกสงสารยังเป็นสาวรุ่นๆอยู่กัปตันเรือมีภรรยาสาวสวย ครั้งที่สาม ตาติแล้วนะทีเนี้ยถ้าครั้งที่สามต้องตัดสินแล้วนะ ได้ใครรู้ไหมก็คนเดิมอีก ภรรยาสาวของนายหัวธรรมดา แม้จะรักก็ตาม ต้องคิดถึงคนหมู่มากถึงพระคุณเจ้าด้วย คือสุดหัวใจน่ะภรรยา รักแต่ไม่หลงไง มีเหตุผลเข้ามาว่าเราจับฉลากแล้วตัดสินกันโดยการเสี่ยงทายเสี่ยงบุญแล้ว ทำไงทีนี้ ก็ต้องถ่วงน้ำใช่ไหม จับถ่วงน้ำทำใจอยู่นาน กัปตันเรือกว่าจะทำใจได้ ไหนๆจะตายแล้ว คือแต่งตัวงามในเครื่องประดับ บอกคนทั้งหลายเอาเครื่องประดับออกเสื้อผ้าพอจะได้ออกเอาเสื้อเก่าๆใส่ให้ ยังไงก็ทำใจไม่ได้เอางี้แล้วกันเราไม่อยากเห็น ไปหา กระออมมาก็เหมือนโอ่งเล็กๆอะนะเอาทรายใส่เข้าไปนะแล้วเอาเชือกผูกถ่วงน้ำไปเลยเห็นไหม นึกออกไหม นึกออกหรือยัง ว่าเป็นใคร เชื่อมโยงไปไงเหมือนกันเลยกับที่ตัวเอง นายหัวไม่อยากจะเห็น ให้หายไปเลยทีเดียวแล้วให้ทำตอนที่เราไม่เห็นนะหันหลังให้ก็ผลักเลยนะ เหมือนกันทุกอย่างเลยเขาก็ต้องทำตามนั้น เอากระออมมาใส่ทรายเชือกผูกแล้วก็ไปพันเข้ากับ ภรรยาของนายหัวเรือ เครื่องประดับปลดออกทั้งหมดใส่เสื้อเก่าๆให้ พอในหัวหันหลังให้ก็ผลักลงจมน้ำไปก็เป็นอาหารของเต่าและปลา หญิงคนนั้น ก็คืออดีตภรรยาคนนั้นไง ที่ไปฆ่าสามีตัวเองที่ไปเป็นชู้กับน้องชายนะ แต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้ตกนรกอยู่นานมากนะและนางได้โดนฆ่าแบบนี้100ชาติ ใช้กันเป็นร้อยเลยนะไม่คุ้มนะ พอจับถ่วงน้ำ กาลกินีถ่วงน้ำแล้ว ลมมาเองใบกลางขึ้นไปต่อได้ ภิกษุทั้งหลายนั้น อัศจรรย์ใจมากเลยไปกราบเรียนถามองค์พระศาสดาองค์พระศาสดาจึงได้ เทศนาอธิบายภพชาติ ในเรื่องของกรรม ว่าหญิงคนนั้นภรรยาของนายหัวเรือนั้น เคยทำกรรมตรงนี้ไว้ ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วเกิดความสลดสังเวชได้มรรคได้ผลได้โสดาบันได้ความตั้งมั่น แล้วพระศาสดาก็ได้กล่าวว่า อันว่ากรรมคือการกระทำนี้ถ้าเราทำไว้แล้ว แม้จะอยู่บนอากาศ จะลงสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ จะอยู่ในซอกเขา หรืออยู่บนแผ่นดินนี้ที่ใดที่หนึ่ง ก็ไม่สามารถหลบลี้หนีกฎแห่งกรรมได้ ซื่อตรงที่สุดตามให้ผลทั้งหมดเลย ไม่มีที่ไหนที่จะหลบกรรมคือการกระทำของตัวเองได้ของเราได้ เมื่อทราบชัดดังนี้แล้วพุทธบริษัททั้งหลายถึงพระคุณเจ้า เจ้าทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ก็จงเพียรกระทำแต่กรรมดีโดยฝ่ายเดียว เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปเกิดที่ไหนความดี การกระทำคือกรรมดีนี้ย่อมไปเกื้อกูลเราทุกที่ทุกภพทุกชาติทุกสถานที่เลย ไม่ว่าเกิดที่ไหนก็จะเป็นชนกกรรมนำให้เกิดในที่ดีบุคคลดีสิ่งของดีสถานที่ดี อุปถัมภกกรรมคอยเกื้อหนุนคอยค้ำชู ทั้งทางโลกทางธรรมทั้งโภคทรัพย์อริยทรัพย์ที่เราให้เราทำเอาไว้ ได้มาฟังธรรมะนี่ก็คือชนุกรรมฝ่ายดีนะ เมื่อชนุกรรมฝ่ายดีอุปถัมภกรรมฝ่ายดีมีกำลังกรรมบีบคั้นอุปฆาตก็จะไม่มีเบาบาง เจตนาใส่เข้าไป ครุกรรมกรรมหนัก เจตนา ทำดีแรงกล้าให้ผลเร็ว จะเป็นทิฏฐเวทนียกรรมคือให้ในชาตินั้นเลย เจตนาแรงเจตนากล้าเห็นผลในชาตินั้น นี่ถ้าเราเข้าใจเราก็จะ ดึงตัวเองเพียรตัวเองกระทำในฝ่ายดี ที่เป็นผลดียิ่งขึ้นจึงขออนุโมทนาพุทธบริษัททั้งหลาย จงทำความเข้าใจ ในเรื่องกฎของกรรม ดังที่องค์พระศาสดาได้แสดงเอาไว้ว่า ถ้าเรากระทำผลเอาไว้แล้วไม่ว่าจะที่ไหนบนอากาศ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ซอกแห่งหุบเขาหรือบนแผ่นดินนี้ ไม่มีที่ใดที่จะหนีกรรมได้กรรมจะตามให้ผลทั้งหมดเมื่อรู้ชัดทราบดังนี้แล้วก็จงเพียรกระทำแต่กรรมดี ด้วยกายวาจาใจให้ถึงที่สุดแห่งความดีคือถึงองค์พระศาสดาทุกประการเทอญ
สาธุ